สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะ แล้วก็ FC ทุกๆท่านเนาะค่ะมื้อนี้แม่หมูก็ขอสวัสดีปีใหม่สุขุสุขคนเด้อค่ะ ค่ะมื้อนี้แม่หมูก็ได้พามาตามหาแนวทางเนาะค่ะ อยู่ที่วัดปู่หนองหารเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ปู่หนองหานงวดที่แล้วนี่ก็ หลุดเนาะค่ะ ค่ะงวดที่แล้วก็หลุดงวดนี้เฮาก็มาตามกันเบิ่งใหม่เนาะค่ะ ว่าปู่หนองหารเพิ่นสิให้แนวทางวันที่ 17 มกราคม พศ65เนาะค่ะ ปู่เพิ่นสิให้แนวทางตัวใดเนาะค่ะเนาะ ค่ะท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วแม่หมูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แม่หมูได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆในคลิปต่อๆไปนำแน่เด้อค่ะ ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเด้อค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆคลิปเด็ดๆเนาะค่ะข่าวสารดีๆจากทางช่องแม่หมูเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะสำหรับตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดได้เด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะบ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เข้ามาแล้วก็มารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะเนาะ ว่างวดวันที่ 17 ธันวาคม65นี้ ปู่สิให้แนวทางตัวใดค่ะ มาชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
แนวเพิ่นอยู่ทางหัวเนาะ
ค่ะ
เพิ่น มันเป็นกระตุด
เอาไปไกลปูยังได้ยิน
ค่ะ
กระตุดสามอันมันเรียงกันจังซี่
เสียง
ค่ะ
ค่ะ
เอาตีให้จังซี่แล้วซั่น คันตีอีกแบบหนึ่งมันสิมาจังซี่เนาะ มันจะเป็นสองคู่ แค่นี้
ค่ะ
ที่เพิ่นให้
อ๋อค่ะ
คันตีอีกแบบหนึ่งเพราะว่าเพิ่นเรื่องหัวเฮา
ครับปู
ว่ามันกระตุดตามอันมันก็เรียงกันจังซี่นี่
ค่ะ
เอาซั่น บ่มีหยังให้หรอก อันนี้สามก็บอกว่าสาม
ค่ะ
ว่าให้มึงคู่เดียวเพิ่นว่าจังซี่
ครับ
ค่ะ
คันตีอีกแบบหนึ่ง คือตัวนี้เพิ่นอยู่หัว
ครับ
เพราะว่ามันเรียงกันเพิ่นน่ะเพิ่นเลยเฮ็ดเลยเพิ่นเลยขีดมันก็มามีแค่นี้แหละกูจะให้มึงปีใหม่
ค่ะ
ครับปู
ก็ว่าแค่นี้ล่ะ
อืม
เพิ่นมาให้
คันตีอีกแบบหนึ่งมันสิมาตัวนี้
ค่ะ
หัว
ครับ
เฮามันหัวเก้าหัวหกมันบ่
ค่ะ
ค่ะ
ครับผม
นั่นน่ะ
หัวหาหัวหกตัวค่ะปู่
แต่ปู่ตีเป็นเก้าได้หลายกว่า
ปูตีเป็นหกกับหัว
อ๋อ
แต่ปู่ส่วนมากปู่สิบ่ว่าหกเด้ปู่สิตีเป็นเก้า
หก ครับ
ค่ะ
แต่ผู้ลางคนก็ตีว่าหก หรือเก้าสิหัว
ที่ปู
ค่ะ
นี่
นั่งงวดนี้มันมาครับ
ละงานนี่ละเพิ่นน่ะ
ที่เพิ่นให้งวดนี้
แต่มันแล้วก็ตัวมันเรียงกันจังซี่นะคันตีอีกแบบนึงมันตัวนี้สิมีตัวนี้นำ
ครับ เพิ่นมาให้เพิ่นมาบาจังไดปูที่ปู่
เพิ นฟังเบิดนี่
ครับ
องค์เพิ่นอยู่ในหัวนี่
ครับผม
ค่ะ
เพิ่นเลยว่าบ่มีหยังสิให้แล้วซั่นมันตีหนึ่งเนาะ
ครับ
แม่งกินกาแฟสูบยาให้มันนั่ง นั่งนิ่ง
ครับ
บ่ต้องน้อยใจดอกว่าซั่น นี่นะกูให้มึงคู่เดียวเพิ่นว่าจังซี่
ค่ะ
ครับ
เพิ่นเลยให้ตัวนี้ คันตีอีกแบบนึงก็เพิ่นวงกลมมัน3ก็บอกว่า3แล้วแม่นบ่
ครับ ให้ปูตัวเดียวคือให้เลขศูนย์นี่มันบ่ครับ
อืม
เออเพิ่นเฮ็ดเลขศูนย์ให้กระตุ้นมันเรียงกันจังซี่แล้วนะ
เฮ็ด ครับผม
เพิ่นเฮ็ดมันกระตุ้นเรียงกันทั้งหัว
ครับ
ก็เลยกันตีอีกแบบนึงมันก็เป็น6 9หัว
ครับ
อ๋อค่ะ
แค่นั้นล่ะ
ได้เป็น 06 09
อ๋อ ได้03
03บ่ปู
เออ
ค่ะ03
เฮาก็ซ้ำตัวเดียว30หรืออันนี้03จังซี่นะ
03 09อืม
กันก็แล้วแต่ผู้สิตีเอาเพราะว่าเพิ่น มันกระตุ้นมันเรียงกันอยู่แล้วบ่สามอัน มันเลยวงกลมแค่นี้
ครับผม
ค่ะ
แค่นั้นน่ะ
อ๋อ
อืม
นะสิว่าจั่งใดบาดนี้
ครับ
ปูเราก็แปลง่ายๆเนาะค่ะปู่เนาะ ค่ะ
กันอีกตีแบบนึงตัวนี้มันก็เป็นตัวนี้อยู่แล้วมันบ่เพิ่นให้
ค่ะ
มันก็เป็น3ให้
ค่ะ
มันตีหัวอีกแบบนึงกาหันหัวตัวนี้ลงมันจะเป็น6
ครับผม ครับ
ค่ะ
แค่นั้น
เป็นหกก็ได้เป็นเก้าก็ได้แม่นบ่ค่ะ
เออ
ค่ะ
แล้วปูจะนั่งอีกบ่ครับหรือจังใดเพิ่นจะมาให้อีกบ่ปู
นั่งคู่ขึ้น
อืม
เอาโค้งสุดท้ายก็แล้วกันเนาะค่ะปู่
มื้อวันที่
เมื่อกี้นะเสียดายเนาะค่ะปู่ว่า
ให้วัน
ปู่ให้โค้งสุดท้าย
เพราะว่าสิกลับมาเพราะว่าเฮ็ดมื้อวันที่สิไปสวดจะพูดหม้องไปเปิดไปตรงหน้า วันที่12
ครับ
12
12 มกรานี่บ่ปู
เออ12ไว้เฮานี่
ครับปูจะไปนั่งอยู่
พู้นไปเปิดเด้อเพิ่น
อ๋อค่ะ
อยู่หม้องรถสะพานพุ่นแหม
ครับ
สะพานห้วย
อืม
มันเป็นโนนบ้านเก่ามันสิมีทางกันหน่อย
ครับ
พอดีเขาหม้องโค้งอ่ะ มันนี่มีทางอีกหม้องนึงแยกเข้าไป
ครับปู
มันเป็นโนนบ้านเก่าทาง
ครับ
เขาจะถึกหลายเขาจะไป
ค่ะ
6 68เนี่ยบ่ค่ะปู่เมื่อกี้นี่
บ่อันที่ว่าตะโดนแล้ว
อ๋อ
อืม
ไปนั่งวันนั้นเพิ่นให้ก็อัน89ก็ได้ตรงๆคือกัน
ค่ะ
แต่มันออกตัวกลับ
เพิ่นคิวบ่ปูตรงนั้นมันคิวบ่ครับเพิ่นคิวบ่ครับผม
อ๋อ
อยู่หั่นมันเป็นอันบูกับหญ้า
ปูกับยา
อืม
อืม
คือกันกับเฮา
เจ้าที่แรงค่ะ
คันแต่ง คันแต่งค่ายถูกมันก็เนาะเว้าความจริงนะ
ค่ะ ค่ะแม่นค่ะ
ครับ
คันครบทุกอย่างลางเที่ยเพิ่นก็มาบ้องเพิ่นก็ให้ตรงๆคันแต่งค่ายบ่นี่ก็
ค่ะ
หลุยแต้ม
อืม
ครับ
ไปเบิ่งในลูกแก้วนะงวดนั้นเนาะที่เบิ่งเนาะหนูได้มา 5335
ไปเบิ่งอีกเด้อ
อืม
เบิ่งในลูกแก้ว
935 ตัวเพิ่นได้
จ้ะ
งวดไอ้35บ่ 3583นั่นบ่
ค่ะ ค่ะแม่น
นี่ไปเบิ่งแหน่
อืม
ก็เลยบ่ได้มาต่องวด
แต่ว่าพี่สาวผู้พี่สาวเป็นร่างปู่ศรีโธอยู่บ้านหนองหังเนี่ยพากันน่ะ แกว่ามีคนที่ได้โชคอยู่ลูกสีเขียวหลายกว่า
ค่ะแม่นค่ะเห็นเป็นโตงามเลยคือคน เอาตัวหนังสือไปไว้ข้างในน่ะค่ะ เห็น
แต่ผู้เพิ่นนั่นน่ะ เห็นฮ้อนขึ้นแดงจึ่งครึ่งอยู่เลย
อ๋อเห็นอยู่ในน้ำนี่บ่ค่ะปู่
ที่แกมาถ่ายมื้อนั้น
ค่ะ
แกถ่ายปุ๊บแล้วเอ้า ปู่คือเป็นฮอนแดงๆขึ้น มันงออกไปบ่เห็นมันเข้ามาในโทรศัพท์มันเห็น
ค่ะอ๋อเพิ่นมีบุญวาสนาเนาะค่ะได้เห็น ปู่ย่าตายายเนาะค่ะ
คือปูงวดนี่ปู03มันบ่ครับ
เออ03เลย
0309
เออ
ครับผม
โอ้ตีกันก็สิว่างซั่นหัวนี่ มันวงกลมตัวนี้ กันตีตากตัวนี้มา หัวเฮาก็บอกว่าหัวอยู่นะ
ค่ะ
ครับ
เป็นหน้าองค์เป็นในหัวเฮา
อื
ค่ะ
ม
นั่นล่ะ
ครับ
ถ้าตีแบบนึงมันสิเป็น90หรือ60
ครับ
ปู่ก็สิบ่กลับหัวลงบ่เป็น60ซั้นน่ะ
ก็แล้วแต่
ค่ะ 09
แล้วแต่ผู้มัก
ค่ะ
ครับ
มันก็เขียนลง60นำบ่
แต่ว่าวันที่12นี่
วันที่12ยังสิเฮ็ด
ปูจะไปนั่งอยู่วังที่ว่าปูเพิ่นว่ามันเพิ่นให้คิวๆนั่นบ่ปู
มันสิไปขอเพิ่น3ตัวแล้วมันสิเป็นจั่งใด
อ๋อ ไปขอเพิ่นสามตัวเอาเพิ่นเคยคันเพิ่นว่าเพิ่นแม่นก็จะแม่นอยู่แล้วปูก็
ค่ะ
มันแม่นอยู่แต่ว่าเราอยากขอสามเพิ่น3ตัวนะ
จะคิวอยู่แล้วครับผม
ค่ะ
แต่ว่ามันสิได้บ่
ครับ
ค่ะ
ให้แตกเลยเด้อค่ะปู่
แต่ว่า
อืม
งวดนี้
ผู้ไปนำนี่สิฉลาดบ่
อ่า
อ๋อ
ผู้
ค่ะ
ครับ
สิเว้าสิถาม
อืม
โอ้ค่ะ
มันขึ้นอยู่ครับผู้นั่นดีเด้
ครับผม
ปู่นี่มีหน้าที่สวด
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าก็ยังใส่จังซี่ปู่ เพิ่นปู่เพิ่นใส่ยาไปเอาเลขมาแล้ว
อืม
อันนี้นั่งฟังสลอ เว้าให้เป็นเด้
ครับ
ค่ะ
เอาพูดไปนำกันครับบ่เว้าคู่เดียวกันปากแข็งแก่ได้นี่ผู้หนึ่งเว้าอย่างหนึ่งอีก ไปทางหลัง
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
อืม
เดี๋ยวจึงถาโค้งสุดท้ายปูอีกที่หนึงเนาะปูเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับแต่ว่ากันนี่ให้เป็นไปเป็นแนวทางก่อนเนาะปูเนาะครับผม ครับก็คือปูนางไหนที่ว่า
ค่ะ
เพิ่นมาให้นี่ดนให้นี่คือศูนย์มันบ่ปู
เพิ่นบ่ว่าเด่นแท้ขนาดเลขศูนย์
เด่นศูนย์
วันนี้
เด่นแห้ง
ศูนย์เด่นเลย
ครับ
ค่ะ
แต่ว่า
แต่เพิ่นเขียนใส่ในหัวเพิ่นว่าจังซี่ล่ะ แต่ว่าเราสิตีมาอีกมันเป็น6
ครับผม
ค่ะ
เป็น6เป็น9 ตัวศูนย์มันก็เด่นศูนย์ให้แล้ว
ครับ ครับผม
เดี๋ยวนะคะสำหรับแนวทางของปู่หนองหารเนาะค่ะ ปู่เพิ่นก็ให้ แบ่งปันตัวเลขมาเนาะค่ะ ก็มี 0309เนาะค่ะเนาะค่ะ ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะ ทางช่องแม่หมูก็ได้นำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะเนาะปู่เพิ่นก็แบ่งปันตัวเลขเป็นเพียงแนวทางคือกันค่ะ ค่ะสำหรับงวดนี้งวดวันที่17ธันวาคม64เนาะค่ะท่านผู้ชม แม่หมูก็ขอขอบพระคุณ ท่านผู้ชมเด้อค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ติดตามรับชมคลิปแม่หมูแล้วแม่หมูก็ขอให้ท่านผู้ชมลำลับเรื่อยๆเฮงๆสุขุสุขคนเด้อค่ะโชคดีกันสุขุสุขคนเนาะค่ะเนาะค่ะ ไว้พบพ้อกันในคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้แม่หมูก็ขอตัวก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ